ยูทูบเบอร์ วันนี้เราอยู่กับทีมงาน สายบุญครับผม บุญมาบุญครับผมโอ้ย ไม่ออกคือมีแต่พวงงามนะครับขาวจุนพูนวันเป็นเฮกละโหก บรรยากาศครับผม <laughs> นี่แหละครับสิพาไปเอาบุญครับ นี่แหละครับผู้ขึ้นสวรรค์สิยากไปสิแหละครับ
หมู่ใหญ่ๆจัง
<laughs> ไม่ก่อนนี้ <laughs> เพิ่งบรรยากาศครับผม
หมู่ใหญ่ๆ
อันแนวให้ปลาได้นี่บ่แม่นขนมเด้อนี่
เอาว่าสิรอดให้เด็กน้อยซั่นดอก
โอ้ย บัดสีว่าพวกนี้ผมมาก็ไม่ออกเลยครับเด้อ นี่ครับมึงนะครับพยางไม่ใช่แหละเอาท่านในหอดดีกว่า เพิ่งบรรยากาศครับผม วันนี้มาเอาบุญครับโอ้คณะใหญ่ครับ เบิ่งครับว่ามันปิดจราจรได้ตอนนี้
อันมันมาล่ำกัศนาขาดร้อยเลยเฮา
โอ้ยหลายกูมาล่ำหมดแล้วนี่
หางเครื่องก็600ล่ะ
<laughs> หมอลำเป็นเศร้าบ่ <laughs> หางเครื่อง600ดิ <laughs> มองบรรยากาศครับผม เบาหัวมวนไปแน่ พ่อมันคือติดไฟหลายเด้ วันนี้เรามาบุญนะครับผม มาไกลครับมาหอนครนายก โอ้มาท่านในหอดอยู่ครับโอ้ผลครับ โอ้นี่แหละครับผมบางคนก็เพิ่นก็จมได้จักหน่อยแหละเพิ่นเมื่อย <laughs> ลงบรรยากาศครับ มื้อนี้ ไปทางไหนดีวะ
ไปข้างหน้าเลยสิ
บ่หมายถึงว่าข่อยเนี่ยสัญญาไปทางไหนวะ โอ้นี่เห็นแล้ว12 นาฬิกา โอ้ยเนาะ โอ้ย มีแต่ผู้ย่างก้มหน้าเด้อครับเด้อบ่นี้ เพิ่นเมื่อยหลาย เพิ่นย่างก้มหน้าสนุกว่า
บ่เมื่อยบ่เมื่อย
วันนี้มาเอาบุญครับ โอ้ย เอาขึ้นได้ในฮอดเถอะครับผม มาอยู่ไกลแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อมื้อนี้บุญมันก่อนไง มันครึ้มครับผมมันครึ้มฝนสิตกค่ำ ยังบ่ฮอดอีกอยู่ ผู้สลายังผู้ใหญ่เลยครับนี่ พวกเนี้ย โอ้ยมือสั่นครับเมื่อย บรรยากาศโอ้แสงแดดกำลังมาครับพี่น้อง คนยางไปใส่นี่ท่านได้ฮอดอีกนะ อาจจะเมื่อยครับ <laughs> อาจจะเมื่อยเล็กหน่อยเด้อครับเด้อบ่เด้อ โอ้ เริ่มแตกแถวแล้วครับเมื่อย <laughs> ไม่แต่ผู้80 90กันมา <laughs> โอ้มันถือจนลากกินล่ะ นี่เลยครับผมบุญก็ว่าบุญมันอยู่ไกล แล้วสิมาหอด มันต้องมีอุปสรรคเล็กน้อยครับผม เอา อันแผงลอตเตอรี่ขึ้นหลายเดี๋ยว <laughs> โอ้ ตรงบรรยากาศเพิ่นสิย่างไปเจอนั่น โอ้ มันขึ้นละพี่น้องมันขึ้นละ <coughs> ว่าท่านหอดอีกบ่
เอ้ยมาบอกกับวัดนี้ ยังก็งงมากพุ่นน่ะลูกหล่ะ สิมาหาบ่ดอก
<laughs> ไม่ใช่คือบอกดีสิมาหาเอา <laughs> มาหาลอตเตอรี่ครับผม
หาบเอาหาบเอาก็เลยไปทำบุญตัว
โอ้เพิ่น กำลังสิเข้าศาลาครับผม รู้สึกว่าฮ้อนแห้งแล้วครับตอนนี้
จักปี
โอเค
ใช่แล้วว่า
เป็นจังไดโอ้ก็สุขี <laughs> สุขีสุขังอยู่ <laughs> โอ้ย